เอานะผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับในวันนี้ก็มาพบผมอีกแล้วนะครับกับ จี จี Money นั่นเองนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำเว็บไซต์นะครับที่เคลม เข้ากระเป๋า Faucetpay นะครับเป็นเว็บเคลม Bitcoin นั่นเองนะครับผมนะเข้ากระเป๋า Faucetpay ได้เลยนะครับผมนะเคลมเว็บนี้นะครับก็ เว็บนี้เนี่ยเคลมได้ตลอดนะครับก็คือไม่มีจำกัดเลยนะเคลมครั้งละสี่ซาโตชินั่นเองนะฮะ ก็นี่ก็จะเป็นหน้าของหลักฐานการจ่ายนะครับของคนที่เขาได้ทำการเคลมไปแล้วนะครับ ก็มาสี่ซาโตชิสี่ซาโตชิประมาณนี้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะใส่ที่อยู่ บี ที ซี เข้าไปเลยนะครับ ใส่ไปปุ๊บนะครับให้เราการกดล็อกอินไปเลยนะครับ กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติไปนะครับ แก้ captcha ครับผมไฟจราจร ไฟจราจรหลังจากนั้นปุ๊บให้เราหาวันนี้นะครับ verify captcha ไปเลย ปั๊บนะครับเรียบร้อย อ่ะหลังจากนั้นให้ go to sponsor link ไปเลยนะครับ อืมนะครับกดไป เราก็รอนะครับ เราจะทำการเคลมกันนะเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ ว่าใครที่ทำการแก้ captcha หรือว่าแก้ลิงก์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสอนเคลมให้ดีนะ โอเค เราปิดแอปบอกก่อนปุ๊บ โอเคนะครับ หลังจากที่ท่านผู้ชมมาท่านี้แล้วนะทำการกดตรงนี้ไปนะครับ เราก็กดคำว่าเปิดในแท็บไปนะครับปุ๊บ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ที่เราทำการกดไปดูนะครับ โฆษณาของเขานะครับแล้วก็รอ สิบห้า วินาทีนะครับเราถึงสามารถกดเข้าไปได้ใหม่นะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ก็รอไปเลยนะครับผม อ่ะนี่ก็รอไปผมก็กดมาดูได้นะครับนี่อันนี้เสร็จแล้วเราก็กดทางด้านของสีฟ้าไปเลย หาอันที่น้อยที่สุดนะครับผมหาที่น้อยที่สุดนะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นขวดนะขวดไวน์เนี่ยเราก็กดไป มันก็จะ verify ไปเลยนะครับเราก็กดตรงนี้ต่อต่อแล้ว step หกไปเลยนะ อย่างนี้นี่มันก็จะขึ้น สิบห้า วินาทีนะครับให้เราทำการรอไปนะครับ กดประมาณหกครั้งนะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวเราจะมากดเรื่อยๆครับเป็นการสอนนะครับว่าทำยังไงนะสำหรับการการแก้ reCAPTCHA นะครับง่ายมากเลยนะครับการแก้ reCAPTCHA ไม่ยากนะครับผมนะทำตามผมได้เลย โอเคนะครับเราก็ไปต่อนะที่สองนะครับผม อ่ะอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับไปทำการกดไปที่โฆษณาอะไรก็ได้ครับเช่นผมจะกดอันนี้ เปิดในแท็บใหม่ในกลุ่มไป อ่ะ ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากกดด้านบนนะก็ทำการกดด้านล่างได้นะครับด้านล่างมันจะมีตรงนี้อยู่นะ เนี่ยเว็บไซต์ตรงเนี้ย ก็กดมา ปะมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับเราก็รอไปนะครับ โอเค เราก็กด อาร์ เอส ไปต่อนะครับนี่ มันก็จะยังไม่ได้นะครับถ้ามันขึ้นว่า stay อยู่นะ อ่ะกดมา ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แปลว่าเราได้นะ เราก็หาที่น้อยที่สุดเหมือนที่ผมบอกนะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นโทรโข่งเรากดไป โทรโข่งนะครับ ปั๊บเสร็จปุ๊บเราทำการกดอันนี้ไปต่อเลย อ่า นั้นรอเก้าวินาทีนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้ ก็รอไปเลยนะ โอเค กดต่อเลยนะครับ โอเค แปดเจ็ดห้านะครับ มันก็จะไปอย่างนี้เรื่อยๆนะ อ่ะ ไปต่อนะครับ ปั๊บนะครับให้รอก่อนนะ ปึ๊บ อ่ะ กดต่อนะครับ ห้าหกอ่ะ อ่ะ รอไปวินาทีนะครับ โอเค ไป หกหก ปึ๊บ อ่ะ นี่นะครับผม ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยทำการเคลมแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม แค่นี้เองนะครับ วิธีการเคลมนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ